สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเฉลยโจทย์ฟังก์ชันเนาะ random สักข้อหนึ่งนะครับ อะข้อนี้อาจจะเป็นผสมกับเรื่องตรรกศาสตร์นิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่อยากลองทำเนาะก็กด pause แล้วอ่านโจทย์ลองทำดูก่อนได้ครับ นี่เขาบอกว่า S เนี่ยแทนฟังก์ชันของเอ๊ยแทนประพจน์ของประพจน์ทั้งหมดถูกไหมแล้วฟังก์ชัน f นะครับจาก S ไปยัง 0 1เนาะ กำหนดโดยที่ว่า fp จะเป็น0ก็ต่อเมื่อ p เป็น false แล้วก็ 1 เมื่อ p เป็นจริงถูกไหม นะครับเขาบอกว่าจะวิเคราะห์ข้อความต่อไปนี้เนาะกไก่กับขไข่นี่แหละข้อใดถูกต้องบ้างก็คืออาจจะถูกทั้งคู่หรือผิดทั้งคู่ หรือมีผิดถูกข้อหนึ่งผิดข้อหนึ่งก็ได้ อือฮึ F P และ Q ก็คือ P และ Q จะเป็นจริงเมื่อไหร่ครับ เอ๊ยไม่ใช่P และ Q เนาะ P และ Q จะได้จริงเมื่อ P เป็นจริงและ Q เป็นจริงถูกไหมแสดงว่า F P Q เอากไก่ก่อน P และ Q จะเท่ากับ1ก็ต่อเมื่อ P FP เท่ากับ1แล้วก็ FQ เท่ากับ1ถูกไหม อานะครับแล้วก็ที่เหลือทุกอันต้องเป็น0ทั้งหมดเปล่า ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับงั้นจริงๆเราอาจจะลองแทนค่าก็ได้เนาะแต่ถ้าลองดูดีๆนะครับ FP บวก FQ เนี่ย ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็น0ใช่ไหม อืม ก็คือมีกรณีที่สมมุติคนหนึ่งเป็นจริงขึ้นมาสมมุติอันนี้ก็ได้1นี่เป็น0 1บวก1ได้1ถูกเปล่าแต่1คูณ0ได้0ลบกันก็เหลือ1แปลว่ากอไก่ผิด นะครับ in case ที่ว่าเออมีตัวหนึ่งเป็นจริงตัวหนึ่งเป็นเท็จอย่างเช่น P เป็นจริง Q เป็นเท็จนะครับ เอ๊ยเท็จ <laughs> เราก็จะได้ว่า ปึ๊บFP และ Q เนาะจะต้องเท่ากับ0ถูกไหม ในขณะที่ เอ๊ยแต่ว่า FP บวก FQ เนาะ FP FQ เนี่ย แทนค่านะครับมันจะได้เป็น1บวกลบ1บวก0ลบ1คูณ0ใช่ไหมซึ่งมันเท่ากับ1แต่ว่าเอ๊ะมันไม่ตรงกันแสดงว่ากอไก่ผิด นะครับ ขอไข่นะครับ FP หรือ Q เนาะ P หรือ Q เนี่ยจะเป็นจริงเมื่อไหร่ครับ ก็ต่อเมื่อมีตัวเป็นจริงอย่างน้อย1ตัวใช่ไหม งั้นเรามาลองเช็กกันดู อือ ลอกนิดหนึ่งนะครับ FP FQ อืม ทำไงดี เราลองแทนค่าไหม <laughs> อะถ้าเราลองดูนะ ข้อนี้ หาผลต่างถูกไหมก็คือ ถ้า จริงเหมือนกันทั้งคู่ อะถ้าเรียกไงถ้า P และ Q อะ ประพจน์มันเหมือนกันถูกเปล่าไอ้ตัวนี้จะได้ลบจะได้0นะครับเมื่อ P มีค่าปึ๊บ ก็ด้านหน้าเนาะขอเป็นตารางดีกว่า ก็เอาเป็นนี้ดีกว่าเป็นนิเสธเนาะ ตารางตรงนี้นะครับขีดขึ้นมาเราจะได้ว่าชนก้อนหน้าเนี่ยครับมันจะต้องเหมือนกันถูกเปล่าก็คือลบกันได้ศูนย์แต่ถ้ามันต่างกันลบกันถอดแอปปุ๊บก็ต้องได้หนึ่งเสมอ ถ้าต่างกันคูณกันก็ มันจะเป็น1 0หรือ0 1คูณกันก็ได้ศูนย์แต่ถ้าเหมือนกันเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น2เคสเนาะคือศูนย์กับ1นะครับซึ่งศูนย์เนี่ยมันคือ เท็จถูกไหมแล้วอันนี้หนึ่งคือจริงทั้งคู่ นะครับ กรณีด้านล่าง รวมกันตรงนี้เนาะก็ได้หนึ่ง ถูกต้องไหมถูกต้อง เพราะว่ามันมีจริงอย่างน้อยหนึ่งตัว กรณีบน รวมกันได้ศูนย์เมื่อมันเป็นเท็จ ก็ถูกต้องรวมกันได้หนึ่งเมื่อมันเป็นจริงก็ถูกต้องแสดงว่าขอไข่ ถูกต้องนั่นเองก็คือข้อนี้มีถูกแค่ขอไข่ข้อเดียวนะครับ